เห็นไหม
ครับ ตัวปลา
ตัวใหญ่สั้นใหญ่
น่าที่ประมาณครึ่งโลได้อยู่ตัวนี้ สวัสดีครับผมเล่สายล่านะครับวันนี้พาพี่น้องมา หาปลานะครับเป็นการยามลอบนะครับ นี่ครับกับมาครับเต่าพอนะครับเป็นพอผมเองนะครับคือพ่อใหญ่พ่อนะครับ ก็เลยที่พากัน มายามลอบนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ว่าเป็นใส่ม่วงใส่อันค่ายไว้นะครับนี่ครับ มาลุ้นกันนะครับว่าสีใดพ่อโตบ่ เมืองครับหลังแรกนะครับ พอแล้วว่ามีปลาอยู่นะครับ หลังแรกที่แหกหมานบ่ครับ แล้วว่ามีปลาดินอยู่ครับ นี่ครับหลังแรก
เห็นไหม
ครับ ตัวปลา
ตัวใหญ่สั้นใหญ่
น่าที่ประมาณครึ่งโลได้อยู่ตัวนี้ มันหมานครับ ครับ ครับก็มีอีกพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นมาหาปลานะครับเพิ่นมาหว่านแหนะครับนี่ครับ นี่มาพี่น้อง
เบิ่งรอบหลัง เบิ่งว่า
เมือง
บ่มี
หลังที่สองบอมีนะครับ บอเขานะครับ ลุงหลังต่อไปกันเลยครับ ครับวันนี้ได้ปลากาสองตัวนะครับ นี่ครับ ปลากายีสองตัว
ตัวคนอันเอาลักซักเกลืออะไรไปถอดออกมาเขาป้าไปสำลีล่ะคือ โอ้ยคนทางยานเหี้ยโคก
ได้สองตัวนะครับบัดนี้ ครับ ครับนี่ผ่านมากกับพ่อพ่อใหญ่เพิ่นว่านแหนะครับลุ้นกันว่าเพิ่นสิได้พ่อโตวันนี้ครับ โอ้บ่ได้พ่อโต โอ้ฝนก็ตกนะครับพี่น้องฝนก็ตก
เขาไปกินปลา
เพิ่ง พอว่าอิหยังบุนี่งูหรือปลาบุเพิ่นว่าทั้งงูทั้งปลาเพิ่นว่า ว้ายเพิ่นว่า งูนะครับเป็นงู เขาไปกินปลา นี่
โอ้ปลาหลายตัว
ครับหลังจากยามหลอบมานะครับ ครับต่อพอมาแล้วก็นี่ครับปลา ฝนตกค่ำนะครับเลยยามมาแล้ว นี่ครับ ก็บ่หมานแล้วครับบ่หมานปานใดก็พอได้กินอยู่ นี่ก็เป็นปลากานะครับปลากาก็เอาไว้ถ้าปิ้งกินกับตำบักหุ่งแซ่บๆนะครับนี่ ปลากา นี่ก็ปลาคอใหญ่นะครับ ต้มใส่ไข่มดแดงนะครับแย่มากเมื่อวานอยู่นี่ ปลาคอแกงต้มใส่ไข่แกงใส่ไข่มดแดงนะครับ บ่หมานปานใดทางรุ่นมื้ออื่นเช้านะครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับฝากนะครับ สวัสดีครับ